อุ๊ยครูจินซอวอนหล่อมาก แต่ก็ สู้พี่พีทพ่อไมโครเวฟของหนูไม่ได้หรอก หล่อมาก
คุณบุ๋มมาทานข้าวคุณบุ๋ม คุณบุ๋ม เขาหายไปไหนของเขาเนี่ยคุณบุ๋ม
พี่จูพี่จูช่วยหนูด้วยหนูโดนคำสาปกันเป็นหมา พี่จู พี่จูอย่าเพิ่งไปพี่จู
คุณบุ๋มไปไหนเนี่ยคุณพีทโทรมา โทรศัพท์ก็ไม่เอาไป
เอ้า บุ๋มไปไหนอะครับ
หาคุณบุ๋มหายังไงก็ไม่เจอนะคะเห็นแต่โทรศัพท์ทิ้งไว้เปิดประตูเข้ามาก็เจอแต่พิมพ์ใจค่ะพิมพ์ใจคุณบุ๋มไปไหน
พี่จูหันกล้องไปหาพี่พีทหน่อยพี่พีท พี่พีทหนูเองพี่พีท จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อุ้ยคุณบุ๋ม กลายมาเป็นพิมพ์ใจได้ไงเนี่ย
พี่จุ๋มหนูโดนคำสาปเหมือนในซีรีส์ A Good Day to be a Dog เลยที่นางเอกโดนคำสาปกลายเป็นน้องหมาทุกคืนหากไปจูบกับเพศตรงข้ามวิธีเดียวจะถอนคำสาปได้ก็คือต้องจูบกับคนที่เคยจูบอีกครั้งภายในหนึ่งร้อยวันและที่สำคัญคือต้องเป็นในร่างน้องหมาเท่านั้นไม่อย่างนั้นหนูจะกลายเป็นน้องหมาไปตลอดชีวิต A Good Day to be a Dog ซีรีส์เกาหลีจาก Viu Original รับชมซับไทยได้ สิบสี่ อี พี รวดหรือจะดูภาคไทยก็มีที่วิวเท่านั้นค่ะ